สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอดีทีไหมฮะ10โปรมาแล้วครับผม10โปรฟรีเริ่มต้นวันนี้ครับผมวันที่1ไอ้วันที่25เดือน1ครับผมเดือนมกราครับผม มาแล้ว10โปรฟรี7วันอาทิตย์หนึ่ง แงน แงน โคตรเกลือ <laughs> โอเคครับผม ผมมาแค่นี้แหละ10โปรฟรีครับผม10โปรฟรี โอเคครับผมบ๊ายบายฮะ10โปรฟรีครับผม เออ my gosh